รักซ่อนแอบตอนที่ 9 ขนมผิงกับเจนอยู่กันเป็นครอบครัวอบอุ่น มีขนมผิง มีเจน และก็มายูลูกสาว มายูมาหาพ่อสิคะ เร็วๆ คุณพ่อค่ะวันนี้มายูอยากกินไอติมอ่ะ ได้สิคะ เดี๋ยวพ่อออกไปซื้อมาให้นะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ คุณพ่อน่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักก็รักพ่อให้มากๆสิคะ มายูก็รักคุณพ่ออยู่แล้วไงคะ มายูรักคุณพ่อคุณแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วแม่ล่ะคะมายู รักแม่หรือเปล่าเนี่ย เห็นอ้อนแต่คุณพ่อไม่เคยมาอ้อนแม่เลยนะ คุณแม่มายูก็รักค่ะ ปากหวานเหมือนใครนะเราอ่ะ ปากหวานเหมือนคุณพ่อ ทั้งสามหัวเราะมีความสุข แต่ทำไมจินถึงรู้สึกร้อนรุ่ม เหมือนจะหวง เหมือนจะหึงใครบางคนที่นั่งอยู่กับพี่ชาย ขนมผิง ฉันมั่นใจว่ามายูเป็นลูกของฉัน มายูต้องเป็นลูกของฉันแน่เลย พี่เจน ผมมีอะไรจะคุยกับพี่หน่อย มีอะไรวะ ฉันจะต้องรีบไปทำงาน มันเป็นธุระสำคัญ ผมหวังว่าพี่จะพูดความจริงกับผมนะพี่เจน แกจะพูดอะไรก็รีบพูดมาเถอะ อย่ามัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งฉันมีประชุมเช้า มายูเป็นลูกของใคร ก็เป็นลูกของฉันสิวะ ฉันแต่งงานกับผิง ยังไงมายูก็ต้องเป็นลูกฉัน แต่ว่าเท่าที่ผมดูอายุ มายูน่าจะเป็นลูกของผม ผมเคยคบขนมผิง พี่ก็รู้ ฉันยังคงยืนยันว่ามายูเป็นลูกของฉันไม่ใช่ลูกของแก ไม่จริง มายูหน้าเหมือนผมสักขนาดนั้น แล้วอีกอย่างผมก็คบกับขนมผิงมาก่อน ไม่มีข่าวคราวใดๆว่าพี่คบกับเขา อยู่ๆพี่ก็แต่งงานแล้วก็มีลูก แกอาจจะเคยคบขนมผิง แต่แกเลิกกับเขาแล้วนี่ แต่อายุของมายูล่ะ พอแกเลิกกับเขา ฉันก็เข้ามาดูแลขนมผิง แล้วเราสองคนก็รักกัน พี่แน่ใจนะ แน่สิ แกสงสัยอะไร แกคิดว่ามายูเป็นลูกของแกงั้นเหรอ ไม่ว่ามายูจะเป็นลูกของฉันหรือแก แกก็ไม่มีสิทธิ์ เพราะฉันแต่งงานกับขนมผิงแล้ว จินยังคงสงสัย แต่เขามั่นใจว่ามายูเป็นลูกของเขา 100% เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้พี่ชายยอมรับ คุณอาขา คุณอาทำอะไรหรอคะ ไม่ได้ทำอะไรจ้ะ กำลังว่าจะหาหนังสือมาอ่าน มายูนี่น่ารักจังเลยนะ ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก มีคนบอกว่ามายูน่ารักเหมือนคุณแม่ค่ะ คุณอาว่าคุณแม่น่ารักไหมคะ น่ารักสิจ๊ะ น่ารักเหมือนมายูไม่มีผิดเลย แล้วแม่ของหนูใจดีไหมล่ะมายู ใจดีสิคะ คุณแม่ใจดีมากๆ มายูรักคุณแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ โถ ถ้าเกิดว่ารักคุณแม่ที่สุดในโลก แล้วถ้าเกิดอาใจดีกับมายูล่ะคะ มายูจะรักอามากหรือเปล่า รักสิคะ แต่ขอลองจากคุณพ่อคุณแม่นิดนึง มายูไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่น้อยใจค่ะ ได้สิ จะให้เป็นอันดับที่เท่าไหร่ก็ได้ ขอให้มายูรักอาก็พอ ชายหนุ่มรู้สึกมีความสุข ผูกพันกับมายู ยิ่งได้คุย ยิ่งได้กอด ยิ่งได้หอม ก็ยิ่งรู้สึกรัก ทางด้านขนมผิงนั้นทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ วันนี้เธอมีรีวิวชุดว่ายน้ำ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ผิงจะมารีวิวชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็แพยางค่ะ แพยางยี่ห้อนี้นะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ แล้วก็ลอยน้ำดีมากๆเลยนะคะ จะรับน้ำหนักได้แบบสุดยอดเลย นี่ขนมผิงตัวโตนะ แล้วก็น้ำหนักเยอะด้วย มีขนมผิง มีลูกสาวของขนมผิงนะคะ น้องมายูขึ้นมานั่ง ก็ยังรับน้ำหนักได้ดีเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะ ขนมผิงทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปแล้ว เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่งเลยนะคะ ทำอะไรของเธออะขนมผิง โอ๊ยคุณ มาเงียบๆ ฉันถามว่าเธอทำอะไร ทำงานสิ ไม่เห็นเหรอ งานบ้างานบออะไรแต่งตัวโป๊ขนาดนี้ นี่พี่เจนเขายอมให้เธอมาทำงานแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เกี่ยวอะไรกับคุณ ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน จะโป๊หรือไม่โป๊มันก็เรื่องของฉัน ไม่เห็นแก่หน้ามายูก็น่าจะเห็นแก่หน้าพี่เจนบ้าง ใส่ชุดวับวับแวมแวมถ่ายคลิปออกอากาศแบบนี้ได้ยังไง ผัวฉันยังไม่ว่า แล้วคุณเป็นแค่น้องผัว เรื่องอะไรมาว่าฉัน พี่เจนเขายังไม่เห็นจะว่าอะไร ก็เพราะว่าพี่เจนไม่ใช่ผัวเธอจริงๆไง เขาถึงได้ไม่หวง นี่ เรามีลูกด้วยกันแล้ว จะไม่ใช่ได้ยังไง มายูไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่นี่ ก็เพราะว่ามายูเป็นลูกของฉันนะสิ ไม่ใช่ ฉันยังยืนยันว่ามายูเป็นลูกของฉันกับพี่เจน ฉันมั่นใจว่ามายูเป็นลูกของฉัน ฉันสัมผัสได้ คุณจะคิดยังไงก็ช่าง มันเรื่องของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อหรือไม่ใช่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ในตัวมายู เพราะว่าคุณเลิกกับฉันไปแล้ว และคุณปฏิเสธเด็กที่เกิดมาเอง ฉันจะหาทางพิสูจน์ว่ามายูเป็นลูกฉัน ก็แล้วแต่จะหา ฉันไม่ยอมรับหรอก ผู้ชายอย่างคุณ ใครได้เป็นผัว ซวยไปทั้งชาติ เจนมีงานด่วนที่สิงคโปร์จึงต้องไปทำงานที่นั่น ทำให้ต้องปล่อยจินกับขนมผิงอยู่บ้านด้วยกัน วันหนึ่งมายูก็ป่วยหนักไม่สบายมาก ทำให้เธอกับเขาตกใจ มายูเป็นยังไงบ้างคะลูก ปวดหัวค่ะ มายูปวดหัวมากเลยค่ะคุณแม่ ปวดหัวเหรอ ปวดมากไหมลูกตัวร้อนจี๋เลย ปวดค่ะคุณแม่ ปวดมาก เดี๋ยวคุณแม่พาไปหาหมอนะลูกนะ มายูเป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายมาก ตัวร้อนจี๋เลยอ่ะ มายูเริ่มเพ้อแล้ว งั้นก็ต้องรีบพาไปหาหมอ จินรีบพาตัวมายูไปถึงโรงพยาบาล แล้วมายูก็ได้แอดมิทที่โรงพยาบาล ทั้งคู่ช่วยกันดูแลมายูอย่างดีจนเด็กหญิงดีขึ้นมาก ขนมผิงดูแลลูกทั้งวันทั้งคืน จนตัวเองก็ป่วยไปอีกคน ต้องแอดมิท มีชายหนุ่มดูแลทั้งคู่อย่างดี ผิงไหวไหม ชายหนุ่มถามเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเป็นครั้งแรก ยังไม่ตาย เราพูดกันดีๆไม่ได้เหรอขนมผิง ทำไมฉันจะต้องพูดดีกับคุณด้วย ทำไมอ่ะ เธออยู่ในสถานะพี่สะใภ้ของฉันนี่ เราจะพูดกันดีๆ มันมีปัญหาอะไรนักหรอ ขนมผิงถอนหายใจ มองเขาดูแลประคบประหงมลูกสลับกับดูแลเธอ แล้วก็กลัวว่าตัวเองจะใจอ่อน ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับรักซ่อนแอบตอนที่ 9 ค่ะ เรื่องราวกำลังเข้มข้นนะคะ จะเป็นยังไงก็ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ